อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ที่ปลูก จากกระถางนะคะ แล้วก็มาลง เอามาลงดินแบบนี้นะคะ แปลงแบบนี้ ลูกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ดู ลูกแบบว่ายังไม่สุกมากแต่ว่าเราเก็บไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวนกมากิน อันนี้ก็ประมาณแบบหวานๆเปรี้ยวๆนะ ไปจิ้มพริกเกลือก็ได้ แต่ว่าการเนี่ยกินได้นะ ที่มันประมาณว่าไม่ได้หวานมากอะ่ะ ลูกใหญ่บักเอฟเลย ตรงนี้ก็มีเด้อนี่ เดี๋ยวลูกเล็กๆน่าจะดึงดึงทิ้งเนาะดอก เพราะว่ามันจะได้แบบ โตอะ ลูกแบบพิการอะไรเงี้ย ดึงทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ดอกอันนี้น่าจะใหญ่นะ เพราะถ้าเอาไว้เยอะๆในลูกมันจะเล็ก ใบนี่ เยอะมากเลย โอ้โห เพื่อนๆดู นี่ทิ้งไปเลย นี่ โอ้โห ดูค่ะ พวงนี้สามอันเลย ลูกสวยๆมากเลยค่ะ ดูค่ะ เก็บกันเลย ใหญ่มาก น่ากินด้วย พันธุ์เอฮิเมะอะไรนี่แหละ เจ้าหญิงอะนะ จำไม่ค่อยได้ค่ะ มันมีหลายสายพันธุ์แล้วก็ <laughs> ความจำไม่ค่อยดี นี่นะคะโอ้ นี่ โอ้โห อันนี้ยังไม่สุกมาก รอก่อน นี่ สุดยอดเลยอะ นี่อีก ปลูกตรงนี้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ไม่เกินสิบห้าต้นนะคะ ดูออกลูกดีๆ อันนี้ไม่เป็นคนละพันธุ์กับที่ปลูกตรงตรง ของแม่ย่านะคะ อันนั้นเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ โหดูลูกนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวนกมากิน ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ค่ะโอ้โห เหมือนสตรอเบอรี่ขาวเลยเนาะแต่ไม่ใช่ ตรงนี้แล้วตรงที่ ที่คลุม เน็ตเนี่ยค่ะ นี่มันจะยากๆหน่อยเพราะว่ามันมีเน็ตคลุมเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นต้นเก่านะ ที่ปลูก สองปีที่แล้ว สองสามปีที่แล้วเนาะ แต่ก็ยังมีลูกให้กินอยู่ค่ะเนี่ย ลูกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเค โอ้เพื่อนดูตรงนี้เยอะมากเลย มันเป็นลูกเล็กๆตรงนี้ ปลูกไม่ยากเลยนะคะสำหรับที่ญี่ปุ่นนะ ปลูกลงดินค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้เยอะอยู่นะนี่ค่ะ เก็บแป๊บๆนะ เพราะว่า อ่า เก็บเยอะเดี๋ยวจะกินกินวันต่อวันเนาะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูสักลูกหนึ่ง ลูกนี้ลูกอวบเลย โอ้โห น่ากินมากเดี๋ยว อืม วันต่อวัน เพราะว่าเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวไปทำสวนต่อนะคะ เช็ดเช็ดหน่อย หวานไหม ยังไม่หวานมากเพราะว่ามันยังเป็นสีขาวอยู่นะ <laughs> แต่ก็นุ่มอร่อยดี อืม อร่อยมาก ออกเปรี้ยวนิดนึง ไม่ต้องพริกเกลือเลยค่ะ เยี่ยม เหมือนจะอร่อยจนต้องกินอีกหรือเปล่า เดี๋ยวไปล้างก่อน <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็พามาเก็บสตรอเบอรี่ ลูกสวยๆ ก็มีลูกไม่สวยกำลัง แต่ก็พอใช้ได้ อย่างนี้ลูกไม่สวยแต่ว่าอร่อยนะ ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวปีนี้จะ เดี๋ยวปีนี้จะเอาไอ้ตรงที่พัน ที่ลูกโตๆที่เก็บตรงแปลงตรงนั้นอะ เอาไปปลูก ที่ใหม่นะคะ ปลูกแถวๆนั้นแหละ ปลูกขยายมันแบบว่าโตๆหน่อยนะคะ จะได้แบบเป็นแปลงใหม่นะ โอเค ปีนี้นะ จะได้เป็นสองที่ค่ะ ก็คือตรงนี้เป็นแบบพันธุ์ดั้งเดิม ตรงนั้นเป็นพันธุ์ใหม่นะคะ ที่เดี๋ยวดูไปว่านานๆไปมันจะกลายพันธุ์หรือเปล่านะ แต่ลูกมันสวยดีค่ะ ที่ปลูกตรงนั้นลูกสวยเนาะ นี่ค่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยอะ แต่ยังไม่สุกเลย นี่มันมีขาวๆอยู่ อดใจไม่ไหว อร่อยอ่ะพันธุ์เนี้ย พันธุ์ฮิเมะพันธุ์เจ้าหญิงอะ แต่จำชื่อเต็มไม่ได้อะเคยทำคลิปนานแล้ว อืม โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพามาเก็บอีก วันนี้รีบไปทำสวนก่อนเนาะ น้ำมันแดงยังไม่เยอะด้วย บาย อวดซะหน่อย โอ้โหซาร่ากินไหมกินไหมกินไหม